ไอ้ขี้โดนอยู่หกสุดยอดเบฟซีอาอสตเมตายเขาไม่เล่นแนวสีกูเลยวะเป็นไรขัดวดฮะเดี๋ยวเขาแนวสีเสียกูขึ้นเดี๋ยวโอ้โห ไปกันที่นึ่งมาเ้ยอ๋อแต่คนที่ยิงคุแบบนั้นไม่ใช่เพื่อนคุโอ้ยแ,แรทร์รีเพทวะ แปลงเพจไว้เหี้ย Yeah. you. ¡Gracias! 좀멀좀 달라. 이번에도 나의 갇히고. 도나가기야 와쿠 흘었다고.

チュ,ューチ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  顶后打死。 เอาเป็นว่าตอนนี้กูรอดู ถ้าหันเอ้ยถ้าถุลักหันถ้าตัใหม่ใจต้องไปเล่นบับมานิดนึงด้วยนะบับมาแล้วนนึงเดี๋ยวรอดูเราดูหันตัวใหม่ครับขอไม่กัยากขอแบบขาแบบเพี้ยแบบเดียคาวเลยอยอยดาวะเนี่ยข่บน้ยากมากเลย เอาไบเป็นเนิร์ดเลยเฮดเดอร์เนิร์ดสองเลยเอาแบบพยายามเทพดูกันเลยถึงจะยากที่จะเมื่าแต่เดอะเนิร์ดมันกลับมาให้เล่นได้แล้วใช่ไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วโดนยิงคอยตัวเองแก้มมันตอคุณมีตลาดเหรอฮะมีตลาดคิณจะไปละหมาด ผมมีตลาดขอหนูไม่เป um ็นตลาดเอ้แอ็กไปไหนนะวันนี <t <t bueno> ้ไปต่างจังหวัดกันดาวแต่ไม่ได้กินลยแย่อยู่ครับ

mãe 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 mãe

ว,ว,วันนี้เลยวันนี้เลยเนมชิบหายไม่มีโดไม่มีโดเ <c ười> ขาเลยียแล้วเขาเลยีเลยแล้ว in 2077 what makes someone a criminal Não tem jeito,

私は地味を救止る敵のシールドをラっプ攻撃されているシールドをリターク中リロード中だ俺らが助けてやるアークスターを投げた注意喚起をマーク中アイグサリ してくる奴がいないってことは今のが最後の一人だったのか。